สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับปริศได้รุ่นนี้มานะพี่นะ เป็นรุ่นมหาอุดปุญญากาโมบารมี หนึ่งร้อย ปีนะครับ ในรุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่สองแล้วนะพี่นะ ในรุ่นแรกถ้าพี่ๆจำกันได้นะครับ เขาจะใช้ชื่อว่ามหาอุดมหาโภคทรัพย์นะครับ อ่า จะเป็นรุ่นนี้นะพี่ ถ้า เอฟ ซี ท่านไหนนะครับ ยังไม่เคยเห็นนะครับ สามารถย้อนไปดูคลิปเก่าๆได้นะพี่นะ ชื่อรุ่นว่ามหาอุดมหาโภคทรัพย์นะครับ อันนี้จะเป็นรุ่นแรกนะพี่นะ อ่า นี่นะครับพี่ อันนี้ปริศทำคลิปวิดีโอไว้แล้วนะครับ ในวันนี้นะครับ รุ่นที่สองเขามาแล้วนะพี่นะ ในรุ่นนี้ อ่า เขาจะมาในกล่องสีดำนะครับ แล้วก็จะคาดเป็นลายพรางทหารแบบนี้นะครับพี่ อันนี้จะเป็นอยู่ในชุดลุ้นนะครับ ลุ้นเขาจะเป็นกล่องสีดำแบบนี้นะพี่นะ แล้วก็จะมีชุดนัมเลอร์นะครับ ซึ่งปริศยังไม่ได้เช่าหามานะพี่นะ ปริศมารอ มารอเก็บชุดลุ้นก่อนนะครับ อ่า แล้วก็จะสกรีนสีทองนะครับ อ่า งานสกรีนเขานะครับ ก็จะเป็นตัวอย่างของเหรียญนะครับพี่ เขาจะเป็นเหรียญทรงกลมแบบนี้นะครับ อ่า แบบนี้นะพี่นะ ส่วนสติกเกอร์ก็คือเจ้าคุณพัฒน์วัดทานทหารนครสวรรค์นะครับ มหาอุดปุญญากาโมบารมี หนึ่งร้อย ปีนะครับพี่ เออ อันนี้รีบไปลุ้นมานะครับ มา เดี๋ยวมาดูความสวยงามนะพี่ว่ารุ่นนี้ รุ่นที่สองนะครับ เขามีความสวยงามขนาดไหนนะพี่นะ หนึ่ง สอง สาม โอ้โห นะครับพี่ สวยมากนะครับ แค่เห็นด้านหลังก็สวยแล้วนะครับ มา นี่นะครับ ในรุ่นนี้นะครับ เขาก็จะมีหลากหลายเนื้อเหมือนกันนะครับ ให้เราลุ้นแล้วก็มีงานอารมณ์งานลงยา ก็จะมีเนื้อเงินเนื้อนวะอะไรทั่วๆไปเลยนะพี่นะ ปริศเองนะครับ ไปลุ้นมาก็จะได้เนื้อนี้นะครับ จะเป็นเนื้อทองทิพย์ซาตินนะครับ ลงยาด้านหลังเป็นยาเขียวนะครับ ซึ่งจะมีอ่าเพียงสองเหรียญในลังนะพี่นะ ในรายการนี้นะครับ โอ้โห นี่นะครับพี่ ออกแบบที่สวยงามมากนะครับ จะเป็นเหรียญทรงกลมนะครับพี่ แล้วก็ด้านบนนะครับ เขาจะเป็นคำว่ารุ่นมหาอุดปุญญากาโมบารมี หนึ่งร้อย ปีนะครับ แล้วก็จะมีพัดยศตรงนี้ด้วยนะครับ ก็แสดงถึง อ่า การได้เลื่อนสมณศักดิ์ของหลวงพ่อพัดนะครับพี่ แล้วก็จะมีชุดอักขระยันต์นะครับ นี่นะโมพุทธายะนะครับ แล้วก็ตรงด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นหัวเสือนะครับ นี่เสือคาบแก้วนะครับ แล้วก็จะมีเป็นอ่ายันพุทธซ้อนนะครับ ตรงกลมๆตรงนี้นะครับ ปริศว่าน่าจะเป็นแก้วนะ ถ้าจะถ้าผิดยังไงต้องขออภัยผู้สร้างด้วยนะพี่นะ แล้วก็จะมีเขี้ยวเสือนะครับ โอ้โหนะครับ สวยๆนะครับ อันนี้จะเป็นงานหล่อนะพี่นะ จะเป็นเหรียญหล่อนะครับ นี่กรงเล็บนะครับ อื้อหือ งานพุทธศิลป์สวยมากนะครับพี่รุ่นนี้ ในรุ่นแรกก็สวยนะครับพี่ รุ่นแรกก็สวยปริศเก็บมาหลายเหรียญอยู่นะ อ่า แน่ๆนะครับ ก็จะมีลายไทยลายกนกนะครับ เป็นเปลวเพลิงนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นคำว่าเจ้าคุณพัฒน์นะครับ ปุญญกาโม แล้วก็ตามมาด้วยวัดทานทหารห้วยด้วน อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์นะครับ นี่ อ่า รายละเอียดนะครับ ก็เขาจะตอกหมายเลขโค้ดด้านหลังนะครับพี่ ในเหรียญนี้จะได้หมายเลขหนึ่งสี่เก้านะครับ นี่นะพี่นะ งานลงยาเขียวนะครับ ซึ่งในรุ่นที่สองนะ งานลงยาเขียวค่อนข้างเยอะกว่ารุ่นแรกนะพี่นะ ถือว่าคุ้มมากๆ แต่ว่าราคาในการลุ้นก็สูงขึ้นมาด้วยนะพี่นะ อย่างรุ่นแรกปริศที่เคยลุ้นก็จะลุ้นรับประมาณ อ่า เก้าร้อย หนึ่งพัน หนึ่งพันสองร้อย นะครับพี่ แต่ว่าในรุ่นนี้ ออกจากวัดมาตกลุ้นละ หนึ่งพัน แล้วนะพี่นะ แล้วก็จะมีสิทธิ์ที่จะลุ้นราคาสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะว่างานเขาสวยมาก สวยจริงๆนะพี่นะ เป็นเหรียญหล่อสร้างโดยทีมงาน สี่สิบห้า พุทธศิลป์นะครับพี่ อ่า นี่ มาเดี๋ยวไปดูงานด้านหน้ากันนะพี่นะ ว่างานของหลวงพ่อพัฒน์จะออกมาสวยงามขนาดไหนนะพี่ หนึ่ง สอง สาม โอ้โห นะครับพี่ สวยมากนะครับ ในรุ่นที่สองนะครับ เขาก็จะเป็นเหรียญทรงกลมเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะเป็นแอ่งกระทะลงไป แต่ว่าความสุดพิเศษก็คือในรุ่นนี้เขาจะเป็นหลวงพ่อเต็มองค์นะครับ อันนี้รุ่นแรกนะพี่นะ จะเป็นหลวงพ่อครึ่งองค์แบบนี้นะพี่ นี่ ในรุ่นที่สองจะเป็นพิมพ์หลวงพ่อเต็มองค์นะครับ แล้วก็จะเป็นงานหล่อ อ่า หล่อประกบสามชิ้นนะครับ อันนี้คือที่เขาว่ามานะ แต่ว่าปริศว่าตัวองค์ องค์พระหรือว่าองค์หลวงพ่อนะครับ ก็คือหนึ่งชิ้น ชิ้นที่สองก็น่าจะเป็นชิ้นที่เป็น อ่า แผ่นด้านหลังนี่นะครับ ส่วนชิ้นที่สามปริศว่าน่าจะเป็นหัวเสือนะ ถ้าให้เดานะครับพี่ มา ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาดูงานหน้าหลวงพ่อกันนี่นะครับพี่ โอ้โห สวยมากนะครับ องค์หล่อหลวงพ่อนะครับ นี่เป็นพิมพ์เต็มองค์นั่งสมาธินะครับ นี่ งานลงยาจีวรนะครับ ก็จะใช้สี อ่า สีส้มเนาะ สีส้มออกเข้มๆหน่อยนะครับ อ่า ส่วนงานนะครับจะเป็นเนื้อทองทิพย์ซาตินนะพี่นะ อย่างที่ปริศบอกนะครับ งานซาตินไม่ว่าจะอยู่ในรายการไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหน ผิวสวยมากนะครับ ทำให้เรามองเห็นความตื้นความลึกของงานออกแบบได้คมชัดนะครับ นี่นะครับพี่ สวยๆนะพี่นะ เออ ตรงนี้น่าจะเป็นจุดประกบนะครับพี่ นี่ อันนี้คือองค์หลวงพ่อนะครับ สวยมากนะครับพี่ ดูนะครับ เดี๋ยวปริศให้ดูด้านข้างนะพี่นะ สวยคมชัดมากนะครับ อือหือ นี่นะครับ สวยจริงๆนะพี่นะ อ่า สวยๆนะครับ นี่นี่นี่ แล้วก็ด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นหัวเสือนะครับพี่ มามาดูกันจะเป็นเสือคาบดาบนะครับ นี่แววตาเสือนะครับ สวยคมชัดชัดเจนนะครับ รายละเอียดของงานพุทธศิลป์นะครับ ที่เป็นลายเสือ สวยจริงๆนะครับพี่ นี่นะครับ เป็นเสือไฟนะครับ อ่า ไฟออกมาเป็นลายกระหนกนะพี่ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะเป็นเสือคาบดาบสองเล่มนะครับพี่ นี่ไขว้กันอยู่นะพี่นะ โอ้โห ด้านล่างนะครับ กรงเล็บนะครับพี่ งดงามจริงๆนะครับ แล้วก็รายการนี้นะครับ ก็จะได้ลงยารัศมีเขียวด้วยนะครับ เออ นี่นะครับ ยารัศมีเขียว ตัวที่เป็นเหรียญนะครับ จะเป็นแอ่งกระทะนะพี่นะ เดี๋ยวเรามาดูลวดลายของงานพุทธศิลป์ตรงนี้นะพี่ อ่า ตรงนี้ก็จะมีหัวเสือด้วยนะครับ สองข้างนะพี่นะ นี่ซ้ายและขวานะครับ อยู่คู่กับหลวงพ่อนะพี่นะ เออ หรือว่าเป็นสัตว์อย่างอื่นนะพี่นะ เออ อาจจะไม่ใช่เสือก็ได้นะพี่นะ ฝั่งนี้นะครับ แต่ดูแว็บแรกน่าจะใช่เสือนะพี่นะ ถ้าเกิดว่าเดาผิดยังไงต้องขออภัยผู้สร้างด้วยนะพี่นะ นี่นะครับ แล้วก็ เอ้ย น่าจะเป็นสิงห์นะครับ สิงห์ชูธงชัยนะครับ นี่นะพี่ โอ้โห ใช่ใช่พี่ น่าจะเป็นสิงห์นะครับ นี่ เป็นธงชัยนะครับ ด้านข้างนะพี่นะ แล้วก็จะมีลายกระหนกลายไทยนะพี่ นี่ โอ้โห พุทธศิลป์วิจิตรมากนะครับ แล้วก็ด้านบนก็จะเป็นพระพุทธนะพี่นะ จะเป็นเหมือนพระปิดตานะพี่นะ นี่ มหาอุดนะครับ อือหือ สวยๆนะพี่ สวยจริงๆนะครับ รุ่นนี้นะครับ อันนี้ปริศติดตามมาตั้งแต่รุ่นที่หนึ่งแล้วนะครับ เออ รุ่นนี้เขาใช้ชื่อว่ามหาอุดปุญญากาโมบารมีหนึ่งร้อยปีนะพี่นะ นี่ เป็นยังไงกันบ้างครับพี่รุ่นนี้ เออ พี่ๆท่านไหนหาเก็บอยู่หรือเปล่าครับ ถ้าเกิดหาเก็บอยู่นะปริศเชียร์จริงๆนะพี่นะว่ารุ่นนี้นะครับ เพราะว่างานของเขาออกมาสวยงามมากๆ วิจิตรการตาจริงๆนะพี่นะ ปริศติดตามเขามาตั้งแต่รุ่นแรกแล้วนะครับ เพราะว่ารุ่นแรกปริศก็เก็บมาหลายเหรียญอยู่นะ เออ ถ้าเกิดมีโอกาสเดี๋ยวปริศจะเอารุ่นแรกออกมาให้พี่ๆได้ชมกันแล้วก็แบ่งปันนะพี่นะ ส่วนในรุ่นที่สองนี้นะครับ ก็กะว่าเดี๋ยวจะไปหาเก็บมาเพิ่มอีกนะพี่ จะไปหาเก็บรายการที่แบบเออสวยๆ ลงลงยาแบบเด็ดๆ มาให้พี่ๆได้ชมกันนะครับ สุดท้ายนี้นะ ปริศก็ฝากพี่ๆนะครับ ฝากกด Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปริศด้วยนะครับ และมาคอยติดตามชมว่าในคลิปวิดีโอหน้าปริศจะนำเหรียญรุ่นไหน มาเปิดให้พี่ๆได้ชมกันนะครับ สุดท้ายนี้สุดท้ายจริงๆนะพี่นะ สวัสดีครับ สวยๆ
ผลิตปิดพระ ปิดพระ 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 สวยพี่ผลิตปิดพระ
สวยสวย
ปิดพระ ปิดพระ ปิดพระพระ
โอ้โหโอ้โหโห
ผลิตปิดพระ ปิดพระ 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 พระ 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 พระ